น่องตึงน่องแข็งปวดหลังข้อพับเข่าใช้บันไดให้เป็นประโยชน์ท่าที่1เน้นยืดเอ็นร้อยหวายและน่องใส่รองเท้าและยืนเกาะราวบันไดให้มั่นคงส่วนขาอีกข้างหนึ่งยืนให้เต็มฝ่าเท้าตรงพื้นบันไดนะคะให้เริ่มยืดจากข้างหนึ่งก่อนนะคะเริ่มทำจากจุดที่1นะคะตรงใต้ตรงจมูกเท้านะคะตรงฐานใต้นิ้วโป้ลงมานะคะตามจุดที่ชี้เลยนะคะ โยกโดยการทิ้งน้ำหนักตัวทิ้งลงมาเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำได้เลยนะคะ10 ถึง 20 ครั้งแล้วก็สลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะตำแหน่งเดิมเลยนะคะจุดที่1แล้วก็โยกเลยค่ะทิ้งน้ำหนักตัวนะทิ้งลงไปต้องรู้สึกว่ามันตึงที่น่องนะคะที่น่องที่เอ็นร้อยหวายนะคะถ้าใครที่ไม่เคยทำเลยนี่มันจะตึงมากเลยนะคะก็ทำเท่าที่ได้ก่อนนะคะอย่าไปฝืนมันนะคะค่อยๆยืดไปวันละนิดละหน่อยวันนี้ทำเท่านี้แล้วพรุ่งนี้ก็ทำใหม่ทำใหม่นะคะใครตึงนานๆหรือตึงมานานแล้วมันจะแข็งมากเลยนะคะ โยกอาจจะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ก็ทำไปวันละนิดเดี๋ยวมันก็จะยืดไปเองค่ะ โยกทีละข้างให้เท่ากันก่อนนะคะถ้าจุดที่1ก็โยกข้างขวาเสร็จแล้วก็มาโยกข้างซ้ายให้เท่ากันก่อนนะคะ นับไปนะคะถ้า1ถึง10ก็1ถึง10เท่ากันถ้า1ถึง20ก็อีกข้างก็20เท่ากันแล้วพอเสร็จแล้วนะคะก็ให้พอแล้วก็เดี๋ยวไปโยกจุดที่2ต่อนะคะยืดจุดที่2ต่อนะคะบริเวณกลางฝ่าเท้านะคะทำเหมือนจุดที่1เลยนะคะยืน ตรงกลางฝ่าเท้านะคะเริ่มจากขาอีกข้างหนึ่งก่อนแล้วก็ยืดนะคะ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวเหมือนเดิมเลยค่ะขย่มขย่มขย่มทิ้งน้ำหนักตัวนะคะแล้วก็ต้องรู้สึกว่ามันตึงที่กลางฝ่าเท้าตึงที่เอ็นร้อยหวายตึงที่น่องนะคะแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เมื่อยืดข้างหนึ่งจบแล้วนะคะอย่าลืมกลับไปทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันนะคะ แต่ถ้าข้างไหนที่ตึงมากกว่านะคะก็ให้ยืดเพิ่มมากขึ้นหน่อยก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้สองข้างมัน balance กันนะคะพอยืดทีละข้างจบแล้วนะคะก็ให้ปิดจบที่ยืดสองข้าง เท่าๆกันนะคะ ยืดทั้งสองเท้าให้เท่ากันสามารถยืดได้ทั้งจุดที่1และจุดที่2เลยนะคะสามารถยืดแล้วก็ขย่มทิ้งน้ำหนักตัวทิ้งน้ำหนักตัวได้ ประมาณ 10 ครั้งหรือ 20 ครั้ง จนรู้สึกว่ามันคลายก็พอได้เลยนะคะ แล้วสามารถที่จะทำแบบนี้ได้วันถัดไปอีกนะคะ ทำไปวันละนิดละหน่อยนะคะ จนมันเริ่มยืดเริ่มคลาย น่องมันจะคลายตัวขึ้นไปได้นะคะ แล้วถ้าเกิดรู้สึกว่ามันตึงมันแข็งมาก สามารถที่จะนวดยืดหรือใช้น้ำมันนวดเพิ่มได้เลยนะคะ ก็จะทำให้เอ็นมันนุ่มขึ้นมาแล้วมันก็จะยืดง่ายเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ท่าที่2บริหารข้อเท้าให้แข็งแรงนะคะ ยืน2เท้าให้เท่ากันนะคะ หลังจากที่เรายืดมาแล้วนะ เราก็ต้องมาบริหารข้อเท้าให้แข็งแรง เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องข้อเท้าพลิก เท้าแพลง ข้อเท้าบวมนะคะ ก็คือใช้วิธียืน2เท้านะคะ จุดที่กลางฝ่าเท้านะคะ เหยียบไปตรงที่ขอบบันไดนะ จับราวให้แน่น แล้วก็ยกขึ้น ยกตัวขึ้นนะคะ ใช้ข้อเท้านะคะ ยกแล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงนะคะ ทำได้ 10 ถึง 20 ครั้งนะคะ แล้วก็พอ การยกตัวขึ้นตัวลงแบบนี้มันเป็นการหดและเกร็งกล้ามเนื้อที่น่องนะคะ เพราะฉะนั้นระวังนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเป็นตะคริวเนี่ยก็ให้หยุดทำไปเลยนะคะ แล้วก็เน้นยืดแทนนะคะ เพราะว่าใครที่ไม่ค่อยได้ยืดแบบนี้บางทีมาออกกำลังกายแล้วเกร็งน่องไปด้วย มันเป็นตะคริวง่ายๆอะค่ะ ก็ให้ใช้วิธียืดแทนนะคะ อย่าพยายามที่จะเกร็งฝืนทำนะคะ